ด้วยยอดขายกว่า หนึ่ง ล้านชิ้นในประเทศญี่ปุ่น และเสียงตอบรับที่ดีจากลูกค้าชาวไทย Toyota Motor ประเทศไทยเปิดตัวชุดแต่ง Modellista ในรุ่น Yaris Ativ Revo และ Fortuner สวัสดีครับ อยู่กับ Sinassada นะครับ วันนี้สินมีข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่กำลังขับรถยนต์ Toyota Yaris Toyota Fortuner และ Toyota Revo อยู่นะครับ วันนี้ Toyota เนี่ยแนะนำชุดแต่งชุดใหม่เลยนะสำหรับผู้ที่ซื้อรถ สาม รุ่นนี้ไปนะครับ เป็นของ Modellista นะครับ คุ้นๆกันไหมครับว่าชุดแต่ง Modellista เป็นยังไง จริงๆแล้วว่า Modellista เนี่ยอยู่กับ Toyota มานานมากแล้วนะครับ ซึ่งลักษณะของแต่งสไตล์ของของแต่งของ Modellista เนี่ยจะเป็นแนวสปอร์ตแล้วก็เน้นความหรูหราไปในตัวด้วยนะครับ Toyota Customize and Development เนี่ยเขามาเปิดสาขานอกญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกนะครับ ตอนนี้มาเปิดสาขาที่ประเทศไทย อยากจะบอกว่าทำให้พวกเราเนี่ย มีชุดแต่ง Modellista ใส่รถยนต์ Toyota ของเราเนี่ยแล้วก็เป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายมากๆ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูรุ่นแรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับ Toyota Yaris Ativ ใหม่นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ขายดีมากๆนะครับในประเทศไทยแล้วก็ในเพจสินด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นชุดแต่ง Modellista ที่ใส่ขึ้นมาแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่ามีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลย เพื่อนๆซื้อรถไปคันนึงเนี่ยก็อยากได้รถยนต์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆนะคือแบบให้รู้สึกพิเศษจริงๆ แนะนำเลยนะครับสำหรับชุดแต่งตัวนี้นะครับได้ครบหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Aero Part นะครับแล้วก็ตัวล้อด้วยนะในราคาแค่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองถูกมากๆ คือแค่ล้ออย่างเดียวก็คือคุ้มมากๆแล้วนะครับด้านหน้าเนี่ย detail เนี่ยคือสเกิร์ตด้านหน้าตรงนี้นะครับเป็นสเกิร์ตหน้าที่ออกแบบมาได้รับกับเส้นสายของตัวรถเดิมได้อย่างดีมากๆเลยนะครับเพิ่มขีดจำกัดของหลักอากาศพลศาสตร์ของตัวรถด้วยนะแล้วก็ลดแรงปะทะกับตัวด้านล้อทำให้รถเนี่ย ทรงตัวได้ดีขึ้น แล้วก็ลดเสียงรบกวนภายในรถยนต์ได้ด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นรายละเอียดที่แบบมากกว่าความสวยงามนะครับด้านหน้าเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเอกลักษณ์ของ Yaris เนี่ยคือ Vertex Generator ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นครีบลมนะครับที่ช่วยประคองรถในความเร็วสูง อันนี้คือเป็น standard อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าพอใส่สเกิร์ตหน้าตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเขาจะมีdetail สีดำๆตรงนี้เนี่ยซึ่งพอรถจอดอยู่เนี่ยมันจะให้ความ dynamic นะครับแล้วก็ให้แบบให้อารมณ์แบบรถมันเหมือนดูเคลื่อนไหวด้วยนะอันนี้เป็นรายละเอียดที่แบบสวยงามมากๆ และรถเนี่ยจะดูเตี้ยลงนิดนึงให้ความเป็นสปอร์ตโดดเด่นนะครับตัวล้อที่ให้มาเนี่ยเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับถือว่าให้มาแบบเต็มมากเพราะของเดิมมาเป็น สิบหก นิ้วใช่ไหมครับพอใส่ สิบเจ็ด เนี่ยรถมันก็จะดูเต็มมากขึ้นนะครับรวมกับตัวยางที่ให้มาเนี่ยเป็นของ Dunlop เนาะอันนี้เขาให้เป็น Dunlop Enasave มาก็คือเหมาะสมกับตัวรถค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับอยากจะบอกว่าดูลงตัวมากเลยรวมถึงมีสเกิร์ตข้างตรงนี้นะครับตัว gloss black อะครับที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ที่เป็น High Vertex เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเส้นสายต่อเนื่องมาเป็นด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับรวมถึงด้านหลังก็เหมือนกันนะครับก็จะมีสเกิร์ตข้างด้านหลังเนี่ยทำให้รถคันนี้มันดูเตี้ยลงมากเลยนะแล้วก็สเกิร์ตหลังที่เป็นสี gloss black แบบนี้นะครับ พอใส่กับสีขาวแล้วเนี่ยมันก็เลยดูสปอร์ตโดดเด่นมากเลยนะคือดูดีมากๆเลยสำหรับ Toyota Yaris Ativ คันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับชุดแต่ง Modellista ใส่ Yaris Ativ แบบนี้เนี่ยก็เข้าไปติดต่อซื้อกันที่ dealer เลยนะ เป็นแพ็กเกจนะครับแค่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ สำหรับอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือ Toyota Hilux Revo นะครับคันนี้เนี่ยใส่ชุดแต่ง Modellista มาจริงๆไม่น่าจะเชื่อเลยว่าเขาทำมาใส่ Revo ด้วยนะคือพอใส่ Revo แล้วเนี่ยทำให้รถเนี่ยมันดูแบบมีความเป็นรถเก๋งมากขึ้นเนี่ยมันมีความเป็นรถโดยสารมากขึ้นไม่ดูเป็นกระบะจ๋าสำหรับเพื่อนๆที่แบบซื้อ Revo ไปแล้วต้องการความโดดเด่นนะครับไม่อยากให้มันดูเป็นรถ commercial อะไรเงี้ยมีความเป็น personalize คันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าใส่ขึ้นมาแล้วเนี่ยดูหรูมากเลยนะชุดแต่งของ Revo เนี่ยมีมาให้ทั้งหมดสามรายการนะครับก็คือตัวสเกิร์ตหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็ล้อขอบ ยี่สิบ จริงๆอ่ะล้อขอบ ยี่สิบ คือจุดที่แบบเด่นที่สุดของตัวรถคันนี้นะครับแล้วก็แบช Modellista รอบคันนะครับถ้าเกิดเราดูดีๆแล้วเนี่ยสเกิร์ตหน้าเนี่ยใส่ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะทำให้รถคันนี้มันดูแบบหรูหราดูแบบมีความเป็นชุดแต่ง วี ไอ พี อ่ะรู้สึกแบบนี้นะครับแล้วก็ทำให้รถเนี่ยดูเตี้ยลงด้วยนะขับแล้วเนี่ยจะให้ความรู้สึกแบบอ่าสปอร์ตโดดเด่นแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็เพิ่มขีดจำกัดในเรื่องอากาศพลศาสตร์เช่นกันนะครับก็คือสวยงามมากๆเลยตัวล้อเนี่ยให้มาใหญ่ถึง ยี่สิบ นิ้วนะครับใหญ่มากๆเลยนะแล้วพอเราดูกับตัวรถแล้วเนี่ยรถเนี่ยถือว่าเป็น proportion ที่ลงตัวมากขึ้นนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อรถเดิมๆของ Revo กันไปเนี่ยล้อเนี่ยจะค่อนข้างที่จะหุบนะครับพอใส่ล้อ ยี่สิบ เนี่ยทำให้ fitment ของรถเนี่ยมันดูดีมากขึ้นแล้วก็ดูลงตัวมากขึ้นด้วยนะครับตัวยางนะครับเป็นยางขนาด สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับก็ให้มาค่อนข้างที่จะเต็มเลยนะครับพอดูรวมๆแล้วเนี่ยด้านข้างเนี่ยทำให้รถเนี่ยมันดูมีความแบบหรูหรามันดูแพงกว่าราคาคือน่าใช้มากๆเลยนะครับสำหรับราคาชุดแต่งของ Revo Modellista นะครับราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองแค่ล้ออย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะครับโอ้โห สำหรับโมเดลสุดท้ายที่เราจะพาเพื่อนๆดูกันนะครับนั่นก็คือ Toyota Fortuner Modellista นะครับเดิมๆเนี่ย Fortuner เนี่ยเขาก็ดูขรึมดูมีความเป็นผู้นำอยู่แล้วนะแต่พอใส่ชุดแต่ง Modellista ไปแล้วเนี่ยทำให้รถเนี่ยมันดูมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้นแล้วก็ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นด้วยนะครับสิ่งที่เราจะได้สำหรับตัว Fortuner Modellista เนี่ยคือแบบข้างบนตรงนี้เนี่ยคือใส่มาเป็น Blackout แบบนี้เลยนะสวยงามมากๆเลยถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อสีดำไปเนี่ยมันจะให้ความเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับ Super Black อะมันจะแบบว่ามันมี detail ที่มันเป็นลักษณะเหมือนตัวอักษรนูนมาจากตัวรถแบบนี้สวยมากๆแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อสีขาวไปนะครับตัว Modellista เนี่ยก็จะเป็นเทคสีดำแบบนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่สินว่ามันก็ดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับรวมถึงสเกิร์ตหน้าแบบใหม่นะครับที่แบบออกแบบมาให้รับกับตัวกันชนเดิมของ Fortuner เนี่ยคือใส่ขึ้นมาแล้วเนี่ยรถมันดูมีความเป็นแบบหรูหรามันดูมีความแบบมีความเป็นสปอร์ตแล้วก็เป็นมีความเป็น วี ไอ พี มากขึ้นด้วยนะตัวล้อที่ให้มาก็เป็นล้อลายเดียวกับตัว Hilux Revo เลยนะครับ เป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วที่แบบใส่ขึ้นมาแล้วก็ดูมีความเป็น วี ไอ พี นะครับแล้วคือดูเต็มมากขึ้นสวยมากๆเลยนะครับ รวมถึงแบบ Modellista เนี่ยก็มีมาให้รอบคันเลยนะ รวมถึงตัว Center Cap ที่ล้อก็เหมือนกัน แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังเนี่ยเป็นรายละเอียดการออกแบบที่รับกับตัวสเกิร์ตหน้าเนี่ยเหมือนกันนะครับ เวลาเรามองรวมๆแล้วเนี่ยทำให้รถเนี่ยมันดูเตี้ยลงแล้วก็ดูลงตัวมากขึ้นนะครับสำหรับราคาชุดแต่งของ Fortuner Modellista เนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับชุดแต่ง Modellista ทุกๆรุ่นนะครับอยากจะบอกว่าเน้นในเรื่องของความทนทานด้วยนะไม่ใช่แค่ความสวยงามอย่างเดียวนะครับชิ้นงานทุกอย่างเนี่ยมีการคำนวณนะครับแล้วก็ผ่านมาตรฐานของ Toyota เนี่ยเรียกได้ว่าทุกเม็ดจริงๆรวมถึงเรื่องการติดตั้งก็เหมือนกันนะครับอุปกรณ์การติดตั้งเนี่ยเขาเรียกว่าซีลมาเนี่ยแนบกับตัวรถได้อย่างเนียนสุดๆเลยนะครับสำหรับชุดแต่ง Modellista นะครับมีประกันให้กับชุดแต่งเนี่ยสามสิบหกเดือนหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปจัดค่างวดรวมกับรถได้ด้วยอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อรถยนต์ Toyota ทุกรุ่นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจชุดแต่ง Modellista ทั้งหมดเลยนะทั้ง line-up เลยเนี่ยสามารถเข้าไปเป็นเจ้าของชุดแต่งนี้นะครับได้ที่ Toyota Dealer ทั่วประเทศเลยนะครับสินแนะนำเลยนะว่าใส่เป็นของแท้ดีกว่านะครับอย่าไปใส่เป็นของแบบอย่างอื่นเลยของเทียมอะไรแบบนี้ไม่แนะนำเลยจริงๆนะครับทำให้รถเนี่ยมันดูดีด้วยนะวันนี้ขอบคุณ Toyota Motor ประเทศไทยด้วยนะครับที่ให้สินเนี่ยพาเพื่อนๆดูชุดแต่ง Modellista สาม รุ่นใหม่นะครับที่เขาเพิ่งทำขึ้นมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Sinassada ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับการเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ